สวัสดีครับ มา อัปเดตนะครับ อัปเดต สภาพ พื้นที่ส่วนกลาง สระว่ายน้ำของหมู่บ้าน เศรษฐสิริทวีวัฒนานะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดี นี่ว่าเขาเปลี่ยน ทางแสนสิริอันนี้ก็ขอบคุณแสนสิรินะครับ ที่เขารับผิดชอบดูแลอย่างดีนะครับเขาเปลี่ยน ไฟสระว่ายน้ำ3จุดก็คือ1 2นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ มี3ดวงเขาก็เปลี่ยนหมดเลย ก็ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่ เขาจะทำการส่งมอบหมู่บ้านนะครับ เข้าใจว่ามีกฎหมายพรบบ้านจัดสรรแล้วก็ กฎกระทรวงของกระทรวงมหาดไทยที่ต้องมีการ ส่งมอบหมู่บ้านในลักษณะที่ สมบูรณ์มาตรฐานตามที่ได้ขอแบบไว้ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ จะดำให้ดู 3 จุดคือจุดนี้จุดที่1แล้วก็ จุดที่2แล้วก็จุดที่3นะครับ ไม่มีใครทำเลยมีผมทำอยู่คนเดียวนะครับ ด้วยความที่อยากจะทำไว้ดูนะครับ แดดก็ กลางหัวพอดีเลยครับ กลางหัวพอดีจริงๆไม่ดีนะครับว่ายน้ำช่วงนี้แต่ว่า สะดวกช่วงนี้พอดี อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับ จุดที่1ก็เป็นดวงใหม่ ต่อไปจุดที่2ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ2จุดไม่รู้ว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าอ่ะลองดู ต่อไปครับจุดที่3ครับมีไฟทั้งหมด3ดวงนะครับ DJI Osmo Action 3 ครับอ่ะ โอเค ก็เขาเปลี่ยนให้แล้ว3ดวงนะคนก็จะมาไหว้ได้ ช่วงที่ค่ำไปแล้วนะครับเขาเปิดถึง2 ทุ่มซึ่งเป็นหมู่บ้าน ส่วนบุคคลนะครับไม่ได้เปิดให้บุคคลภายนอกเข้า โอเคครับผมคลิปนี้ก็ เทคเดียวเลยนะครับ ให้ดูวิวบรรยากาศ ข้างบนเป็นฟิตเนสนะครับข้างบนเป็นฟิตเนส ผมเข่าไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ไปวิ่งนะครับ อาศัยว่ายน้ำเอาแล้วเขาก็มี สระเด็กประมาณ 5-6 โมงโอ้โหเด็ก มาว่ายน้ำกันเต็มเลยนะครับดีฮะดี โอเค วันนี้อากาศก็พอไหวอยู่นะครับ ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย